ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับผมมาอยู่ในรายวิชาเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศนะครับผม ซึ่งปลายภาคเนี่ยนะครับเราก็จะมาขึ้นเรื่องครับเครื่องปรับอากาศนะครับหลังจากที่เราได้เรียนเครื่องทำความเย็นครับไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มนะครับที่จะรู้จักชนิดของเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กว่า ในเครื่องปรับอากาศเนี่ยมันมี เครื่องปรับอากาศแบบไหนบ้างนะครับที่ใช้เป็นเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กนะครับไม่รวมถึงขนาดใหญ่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับผม เราจะเอาขนาดเล็กไปก่อนนะครับว่าเครื่องปรับอากาศเราเนี่ยมันมีชนิดอะไรบ้างนะครับขนาดเล็กเหมาะสำหรับการติดตั้งในขนาดไหนบ้างนะครับผม โอเคเรามาดูกันนะครับผม นะครับผม เครื่องปรับอากาศชนิดแรกนะครับผมที่อาจารย์จะมาสอนก็คือเครื่องปรับอากาศแบบหน้าต่างนะครับผม เครื่องปรับอากาศแบบนี้นะครับชนิดนี้นะครับเป็นเครื่องปรับอากาศที่มีใช้ในสมัยก่อนนะครับก็คือ มันจะรวมทั้งส่วนที่อยู่ในบ้านแล้วก็ส่วนที่อยู่นอกบ้าน ไว้ในโครงสร้างเดียวกันนะครับซึ่งจะสามารถติดตั้งได้โดยการ เจาะผนังนะครับเจาะผนังห้องขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าข้อดีมันก็คือไม่จำเป็นต้องเดินท่อสารทำความเย็นนะครับผม ก็คือมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันจะต้องเจาะผนังนะครับผมขนาดใหญ่เท่าหน้าต่างเขาก็เลยเรียกว่าเครื่องปรับอากาศแบบหน้าต่างนะครับผมแต่ว่า ข้อดีก็คือไม่ต้องเดินท่อสารทำความเย็นเพราะว่าคอยเย็นกับคอยร้อนนะครับผมมันอยู่ด้วยกันในส่วนเดียวกันนะครับผม แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับของเครื่องปรับอากาศแบบหน้าต่างเนี่ย มันก็จะมีเสียงที่ค่อนข้างจะดังเพราะว่าคอยร้อนมันอยู่ติดหน้าต่างครับมันก็เลยเสียงทำให้เสียงมันเข้ามาหารบกวนเราได้นะครับผมซึ่งทุกวันนี้เขาก็จะไม่นิยมใช้แล้วแหละเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเสียงดังรบกวนนะครับผมอันนี้ก็คือการติดตั้งนะครับเครื่องปรับอากาศแบบหน้าต่างนะครับผมส่วนคอยเย็นเนี่ยก็จะอยู่ในห้องคือส่วนนี้นะครับผม คอยเย็นก็อยู่ส่วนนี้นะครับ ทำหน้าที่เป่าลมเย็นออกมาให้เราแต่ส่วนนี้นะครับไปข้างนอกก็คือส่วนคอยร้อน นะครับผมส่วนคอยร้อนที่ทำหน้าที่ระบายความร้อนออกไปนะครับผมดูดอากาศออกไปนะครับผม จะติดตั้งอยู่ในหน้าต่างประมาณนี้ นะครับ โอเค มาดูที่เครื่องปรับอากาศขนาดเล็กชนิดที่2นะครับก็คือ แบบแยกส่วน นะครับผมแบบแยกส่วนเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นที่นิยมใช้ในปัจจุบันนะครับผมที่เรานิยมใช้กันเพราะว่าหนึ่งแหละมันค่อนข้างที่จะเสียงเบานะครับผมเสียงเบาแล้วก็ทำความเย็นได้มากอยู่พอสมควรนะครับผมเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนก็เป็นเครื่องปรับอากาศที่ แยกส่วนคอยเย็นกับคอยร้อนเหมือนชื่อมันเลยนะครับ ก็คือแยกส่วนคอยเย็นไว้ในบ้าน แยกส่วนคอยร้อน ไว้นอกบ้านก็คือแยกออกจากกันนะครับ ทำให้เครื่องปรับอากาศชนิดนี้มี2ส่วนก็คือคอยเย็นกับคอยร้อน นะครับ แต่มีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าเครื่องปรับอากาศแบบนี้นะครับ เวลาติดตั้งเนี่ยต้องให้ช่างมาติดตั้ง ช่างผู้ชำนาญมาติดตั้งนะ เพราะว่ามันต้องเดินท่อสารทำความเย็น นะครับผมหรือว่าท่อทองแดงนั่นนะครับ ถ้าเราไม่ถนัดครับเราก็สามารถจ้างช่างมาได้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีเครื่องไม้เครื่องมือก็สามารถติดตั้งเองได้ที่บ้านนะครับผม โอเค นี่นะครับผมก็คือเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วน ส่วนนี้ส่วนอยู่ในบ้านก็คือคอยเย็นนะครับผมด้านใน อยู่ที่อยู่ด้านนอกก็คือคอยร้อนนะครับผม นี่ก็คือตัวระบายความร้อนนี่คือตัวเป่าลมเย็นมาให้เรานะครับผมเสียงมันก็เลยเงียบเพราะว่ามันอยู่ ตรงที่มันเสียงดังก็คือ คอมเพรสเซอร์เนี่ยที่มันเสียงดังๆอ่ะมันอยู่ภายนอกห้องนะครับ โอเค นะครับผมซึ่งลืมบอกไปว่าซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับ คอยเย็นกับคอยร้อนเนี่ยต้องต่อท่อสารทำความเย็นมาถึงกันนะครับมันถึงจะทำให้แอร์เย็นได้นะครับผม ต่อไปชนิดที่3นะครับผมเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กนะครับก็คือแบบตู้นะครับผมเครื่องปรับอากาศแบบเนี้ยนะครับมันจะคล้ายลักษณะมันคล้ายตู้เขาก็เลยเรียกว่าเครื่องปรับอากาศแบบตู้นะครับ มันก็ส่วนประกอบเนี่ยก็จะคล้ายๆกันมีคอยเย็นกับมีคอยร้อนนะคล้ายๆแบบแยกส่วนนะครับผมแต่ว่าเครื่องปรับอากาศแบบตู้เนี่ยจะออกแบบชุดคอยเย็นให้มีรูปร่าง ขนาดสูง และมีกำลังลมที่แรงนะครับผมเหมาะสำหรับอะไรเหมาะสำหรับ ที่ที่มีคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลาหรือที่ที่มีความกว้าง อย่างเช่น หอประชุมนะครับผมโดมขนาดใหญ่นะครับที่มีคนเข้าออก ตลอดเวลานะครับผมคนที่มีคนเปิดประตูออกเข้าตลอดเวลาเข้าออกตลอดเวลาเพราะว่าชนิดนี้มันเหมาะก็เพราะว่ามันมีกำลังลมที่แรงสามารถทำความเย็นได้ไว นะครับผม สังเกตว่าเห็นอย่างเงี้ยเครื่องมันจะใหญ่นะครับผม นะครับมันมีน้ำหนักมากนะครับผมมีน้ำหนักมากเขาก็เลยไม่นิยมนะครับไม่นิยมที่จะเอาไปติดตั้งข้างบนเพดานเพราะว่ามันมีน้ำหนักมากกลัวเพดานมันจะรับน้ำหนักไม่ไหว นะครับผมแบบนี้ อันนี้ก็คือแบบติดตั้งนะครับผม ของมันคือตัวจริงของมันก็ต้องเดินท่อสารทำความเย็นจากคอยเย็นไปหาคอยร้อนเหมือนเดิมนะครับผม แต่เครื่องมันมีใหญ่แต่เครื่องมันขนาดใหญ่กว่าเดิมแค่นั้นเอง นะครับอันนี้ก็คือเครื่องปรับอากาศแบบตู้นะครับ อ่ะพอมา ชนิดที่4นะครับผม จะเห็นว่าถ้าบ้านใครเนี่ยเป็น มีเงินค่อนข้างที่จะพอมีตังค์หน่อยอ่ะก็จะเห็นเครื่องปรับอากาศพวกเนี้ยจะสวยงามหน่อยในบ้านที่สวยๆอ่ะนะครับก็คือ อันนี้นะครับก็คือเครื่องปรับอากาศแบบฝังเพดาน เขาเรียกว่าแบบฝังเพดานซึ่งที่จริงแล้วอ่ะส่วนประกอบมันก็คล้ายกับแบบแยกส่วนอีกเหมือนเดิมมันแค่เอาคอยเย็นเนี่ยไปฝังไว้ในเพดานเพื่อที่จะซ่อนเครื่องปรับอากาศไม่ให้เห็นตัวของมัน ครับเพื่อความสวยงามนั่นแหละครับ ถ้าเน้นความสวยงามเนี่ยต้องเลือกแบบฝังเพดานนะ แต่ว่ามันจะมีข้อ เสียอยู่ตรงที่ว่ามันติดตั้งค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับผมแล้วก็ซ่อมบำรุงยากนะครับเพราะว่ามันอยู่ใต้ในเพดานเลย มันอยู่ในเพดานแต่ว่าก็มีข้อเดียวตรงที่ว่ามันสวยนะครับผมสวยงาม นะ โอเคอันนี้ก็คือส่วนที่วงกลมเนี่ยก็คือส่วนคอยเย็นนะแล้วก็ต้องต่อท่อไปหาคอยร้อนเหมือนเดิมนะครับมีคอยเย็นคอยร้อนเหมือนกัน อ่ะมาอยู่ที่น่าจะอันสุดท้ายแล้วมั้งนะครับก็คือ เครื่องปรับอากาศแบบเคลื่อนที่นะครับก็คือ แบบเคลื่อนที่พัดลมแอร์เขาเรียกอะนะครับ เครื่องปรับอากาศแบบนี้นะครับหรือว่าแอร์เคลื่อนที่เนี่ยเป็นเครื่องปรับอากาศที่ ไม่ต้องติดตั้งอะไรทั้งนั้นนะครับผม สามารถเคลื่อนย้ายได้ทันทีแค่มีเต้ารับนะครับมีปลั๊กให้เสียบไฟ220แล้วก็เปิดเครื่องนะครับแอร์ก็จะเย็นเลยนะครับผมซึ่งแบบเนี้ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันเคลื่อนย้ายสะดวกใช่ไหมนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่ามัน สามารถทำความเย็นได้น้อยนะครับเหมาะสำหรับการติดตั้งในห้องนอนประมาณนี้ครับหรือว่าพื้นที่ที่มีความกว้างไม่มากนะครับผมอย่างเช่นห้องนอน นะครับ แบบนี้นะครับก็จะเหมาะสมกับการใช้งาน นะครับ พอเรารู้จักเครื่องปรับอากาศทั้ง5ชนิดแล้วเนี่ยครับ เราก็จะมาลองทบทวนดูว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรให้ทุกคนคิดคำตอบไว้ในใจนะครับผม อย่างสมมติว่าอาจารย์ถามว่าเครื่องปรับอากาศชนิดนี้มีชื่อว่าอย่างไร จำได้ไหม ส่วนที่มีทั้งคอยเย็นคอยร้อนแยกกันอาจารย์เผลอพูดคำว่าแยกไปละแสดงว่าเครื่องปรับอากาศชนิดนี้ ก็คือเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนใช่ไหมครับ มาดูต่อนะครับผม สมมติว่าไม่มีคำตอบแล้วกันนะครับ ก็คือเครื่องปรับอากาศแบบฝังเพดานมีข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือ ข้อ 1 ก็คือมันยากต่อการติดตั้ง นะ2ก็คือยากต่อการซ่อมบำรุง แต่มีข้อดีตรงที่ว่ามันสวยงามใช่ไหมครับ โอเค ผ่านนะ อันนี้ก็คือสรุปครับ นี่ครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับชนิดของเครื่องปรับอากาศนะครับผม ซึ่งต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของส่วนประกอบต่างๆ ในเครื่องปรับอากาศว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็หลักการทำงานนะครับของเครื่องปรับอากาศนะครับ ว่าวงจรน้ำยา วงจรไฟฟ้า หรือว่าวงจรอากาศก็แล้วแต่ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราเรียนส่วนประกอบไปเนี่ยเราก็จะมารู้ว่าส่วนประกอบแต่ละอย่างทำหน้าที่อะไรนะครับ เรามาดูกันในคาบหน้าครับ ขอบคุณครับ